โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ พี่ได้ เจอเจอเกมหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า Fish Eater dot io นั่นเองนะคะ ตัวเกมนะคะก็จะมีคือมันจะส่งไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็จะเห็นป่ะส่งไปทั่วโลก แล้วเราก็ต้องกินกันเองด้วยทุกคน แล้วเราก็จะต้องเอาที่หนึ่ง ใช่ พี่นะคะสามารถไล่กัดคนอื่นได้นะ พี่ พี่นะคะจะไล่กัดเลเวลสามนะคะ เพราะพี่นั้นมีความเมามันพอสมควรเลยล่ะทุกคน เห็นไหมทุกคนเมามันมาก ว้าว มันน่าจะฆ่าได้หมดนะคะ เห็นปะ ว้าว มาสิมงแดงก็จริงอะ แต่ก็ไม่เคยจะแพ้ใครอะครับ โอ้ my gosh นายดูเซแกมาแย่งอาหารฉันทำไม เหลือตัวสุดท้ายแล้ว เออ เย้ชนะนะคะทุกคน เราเป็นปลาแซลมอนปะเนี่ย เพราะหน้าตาไม่เหมือนเลย ว้าว โอเคค่ะ เรานะคะได้สควิดมาแล้ว แล้วนี่มันคืออะไรอะทุกคน ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะคะ หุย my gosh ฉันจะแปลงร่างเป็นปลาหมึก ไม่ได้เลยเกมมิ่ง พี่นะคะบอกเลยว่าพี่จะไม่สนใจ ถึงเราจะไม่ใช่ที่หนึ่งนะคะ คนทุกคนเราต้องง่ำแล้วทุกคนเราต้องง่ำใครสักคนแล้วทุกคน ว้าว ทำไมตายอ่ะ มันง่ำไม่ได้เหรอ พี่ไม่รู้ โอเคนะคะ โอ้ย ห้ามโดนปลาหมึกนะคะ คือ มันเป็นเอ่อสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันทำยากเกินไปเว้ย มันเป็นไปไม่ได้ไงทุกคน ว้าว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  ทุกคนห้ามโดนปลาหมึกเว้ย พี่ทำไม่ได้เว้ย เหมือนกับว่าปลาหมึกเขาจะคอยง่ำ เหมือนเราต้องคอยโตด้วยนะคะ คอยโตเพื่อจะได้กินปลาหมึกตัวสุดท้าย ใครแย่งที่หนึ่งของฉันไป อีหมอนี่แกต้องตาย ว้าวทุกคน ว้าว ยากไปเปล่าอ่ะ ยากไปไหมอ่ะ ตัวเกมก็มีเท่านี้แหละทุกคน ผมอะอืม ต้องไปแล้วฮะ โอเคนะคะ ก็มีเท่านี้ละ อืม บ๊ายบาย